สวัสดีค่ะ วันนี้แขกจะพาทุกคนมาทำมะม่วงชีสเค้กกันค่ะ ก่อนจะไปดูส่วนผสมและวิธีทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแขกด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดกับคลิปต่อๆไปค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำรัดกิจนะคะ ไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ถ้าใครไม่ปั่นก็ใส่ถุงคลุกเอาก็ได้นะคะ พอละเอียดแล้วเราก็จะเอาเนยที่เราละลายไว้อะค่ะ มาเทลงในบัสกิตค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วเราก็จะไปตักใส่ถ้วยแก้วค่ะ ถ้าใครไม่มีถ้วยแก้วจะใส่ฟอร์มใส่ถ้วยธรรมดาก็ได้นะคะ ตักใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ตามต้องการเลยค่ะ ตัวนี้ พอเราตักใส่ครบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำก้นแก้วค่ะ มากดกดให้บัสกิตแน่นค่ะ พอกดแน่นทุกถ้วยแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าตู้เย็นแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าใครรีบก็ใส่ช่องฟิตได้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้บัสกิตแข็งตัวค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเจลาตินไปแช่น้ำเย็นนะคะ แช่ทิ้งสองแผ่นนะคะ แช่สองแผ่นค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วเรามาทำตัวชีสเค้กกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำชีสเค้กเทลงในโถเพื่อจะตีนะคะ แล้วเราก็จะตีชีสเค้กให้แตกตัวก่อนค่ะ ชีสเค้กตัวนี้ สองร้อย กรัมนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วเราก็ตีต่อให้ค่ะ ตีส่วนผสมนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมวิปปิ้งครีมค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วเราก็ตีส่วนผสมต่ออีกครั้งค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เติมน้ำมะนาวกับกลิ่นวานิลาค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ตีต่ออีกรอบ พอตีส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เจลาตินที่เราแช่น้ำไว้นะคะ เราเอาใส่ไมโครเวฟ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้เจลาตินละลายนะคะ แล้วเราก็เทใส่ ในโถตีรวมกันเลยค่ะ ตีเข้ากันแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็นำมะม่วงที่เราปั่นไว้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาตักใส่ในถ้วยแก้วนะคะ นี่ค่ะ บอสกิตแข็งตัวแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตัก ครีมชีสมะม่วงนะคะ ลงค่ะ ไม่ต้องตักเต็มนะคะ เพราะว่าเราจะใส่โปะหน้าด้วย ซอสมะม่วงอะค่ะ ตักใส่ให้เท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเข้าตู้เย็นอีกรอบค่ะ แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เจลาตินครึ่งแผ่นค่ะ แช่น้ำเย็นไว้ค่ะ แล้วเราก็นำมะม่วงที่ปั่นไว้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ในหม้อค่ะ ต้มเดือดแล้วแล้วเราก็เติมเจลาตินลงไปค่ะ ครึ่งแผ่นค่ะ เจลาติน คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ปิดไฟเลยนะคะ พอเย็นแล้วนะคะ พอ ซอสมะม่วงอะค่ะ เย็นแล้วเราก็มาตัก แต่งหน้าค่ะ ชีสเค้กมะม่วงนะคะ แต่งหน้าค่ะ ตักใส่ไปเท่าๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตักเสร็จแล้ว แล้วเราก็นำเข้าตู้เย็นอีกรอบค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ชีสมะม่วงเซตตัวนี่ค่ะ แล้วเราก็มาแต่งหน้ามะม่วงนี้ค่ะนะคะ แต่งหน้ามะม่วงเป็นไงบ้างคะ น่ากินใช่ไหมล่ะคะ จะบอกเลยว่าชีสเค้กมะม่วงน้ำดอกไม้ตัวนี้อร่อยมากค่ะ ไม่หวานเกินไปค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย อย่าลืมลองทำทานกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แขกด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ